อย่าพลาดสั่งไก่นะคะ ไก่อร่อยมาก เราเดินไปไหนอ่ะหูมันกลมๆเหมือนมิกกี้เมาส์อ่ะ อันนี้เป็นโซนเสือชีตาหาน้องไม่เจอเพื่อนๆ สงสัยน้องจะไม่ได้เข้าอยู่ในช่อง Boe Hope So นะคะ ตัวเมื่อกี้ meerkat นะเพื่อนๆนึกถึงเวลาที่เขาแบบกระโดดกระโดดกระโดดเออเขากำลังกินข้าวพอดีเลย ข้าวอะไรล่ะ กินใบไม้ อุ้ยทำเสมือนเลยอ่ะ ตัวนี้ทำไมเหมือนเขามีหัวแบบด้านท้ายกับตรงหัวอ่ะเขามีหัวสองหัวเหรอคะ
Hi, Charlie.
ทุกคนเนี่ยเรียกชื่อเขานะคะ เขาชื่อชาลีนะคะ เหมือนขาหมูอ่ะ เออ อย่ากัดกันนะ รักกันนะ ย่าน Little india นะคะ คือเขาทาสีแบบสีสันสดใส มุสตาฟามันเหมือนเป็นโลตัส เป็นบิ๊กซี เขาบอกว่าน้ำหอมถูกมากกาดีเนียนะ เพื่อนๆ ก็เป็นขนมปังยอดฮิตที่คนไทยนะ ต้องแบกกลับนะคะ เมื่อกี้นะคะ โบไปถึงมัสยิดแล้วนะเพื่อนๆ คือปิด <laughs> Haji lane นะคะ ถนนตรงนี้เป็นถนนสาย street นะคะ เดี๋ยวลองมาดูนะว่าอันเนี้ยอร่อยกว่าอันนั้นเปล่า อร่อยกว่าอันนั้นเลยล่ะ อันแรกจะสั่งอะไม่รู้ว่ารสชาติยังไงมันมองซื้อของเวอร์ซาเช่นะคะ เขาก็มีโปรนะแพ็คหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ราคา ยี่สิบหกจุดสี่ สิงคโปร์ดอลลาร์นะคะ Good morning วันที่ ห้า ค่ะเพื่อนๆ ยังอยู่ที่สิงคโปร์นะคะ แต่วันนี้โบกลับแล้วนะคะ คือ flight อะมัน delay คือประมาณแบบ delay สี่ห้าทุ่มอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ วันนี้ก็เลยได้ใช้เวลาแบบเต็มวันเลยนะคะ และตอนนี้นะคะโบยังอยู่ในไชน่าทาวน์นะคะ เพื่อนๆ โบหิวมากก็เลยลอง search ดูนะคะ จะมีร้านร้านหนึ่งที่เป็นหมูแดงหมูกรอบอะเพื่อนๆที่เขาได้มิชลินสตาร์นะคะกำลังจะเดินไปทานกันนะคะ ชื่อร้านว่าฮอเกอร์ชานนะคะ แล้ววันนี้นะเพื่อนๆคืออากาศดีมาก คือไม่รู้จะเรียกดีหรือเปล่าแต่ว่ามันก็มีแดดอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ฝนตกแบบเมื่อวานที่ Universal นะคะ แต่ที่ Universal เมื่อวานก็คือตกนิดเดียวนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตต่อได้แบบมีความสุขในสวนสนุกนะคะ แล้วเดี๋ยวถัดจากนี้นะคะ โบจะพาเพื่อนๆไป zoo นะคะ Sinapore zoo นะคะ ถ้าเพื่อนได้ดูคลิปโบก่อนหน้านี้คือเพื่อนๆจะเห็นว่าโบเป็นคนชอบแบบไปสวนสัตว์ หรือไปอควาเรียมอะไรอย่างงี้มากเลยนะ มาสิงคโปร์โบก็จะไม่พลาดตรงนี้แน่นอนนะคะ ทุกคนค่ะโบสั่งมาแล้วนะคะสองจานไม่เหมือนกันนะคะ จานนี้จะเป็น mix นะคะ จะเป็นข้าวมีทั้งหมูแดงหมูกรอบแล้วก็ไก่นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นบะหมี่นะคะบะหมี่เนี่ยจะเป็นบะหมี่ไก่นะ ไก่ย่างแล้วโบก็ add หมูกรอบเข้าไปด้วยนะคะ ราคานะเพื่อนๆจานนี้ที่เป็น mix นะคะ อยู่ที่ สิบเอ็ด สิงคโปร์ดอลลาร์นะคะ ส่วนจานนี้นะคะจะเป็นบะหมี่กับไก่นะคะ อยู่ที่ เจ็ดจุดแปด สิงคโปร์ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ add ในส่วนของหมูกรอบเข้าไปอ่ะเพิ่มไปอีก สี่ สิงคโปร์ดอลลาร์นะคะ รวมมื้อนี้ ยี่สิบสามจุดหก นะคะ อืม หมูกรอบกรอบมากเพื่อนๆในส่วนของหนังนะคะ แล้วก็ตรงมันตรงเนื้อตรงเนื้อของหมูอ่ะนุ่ม แล้วก็บะหมี่นะเพื่อนๆคือมันจะอยู่ในน้ำซอสของเขาอ่ะพอมันเข้ากับน้ำซอสปุ๊บอ่ะเพื่อนๆโหกลมกล่อมมากๆอร่อยมากๆเลยนะคะ ไก่นุ่มมาก เพื่อนๆอย่าพลาดสั่งไก่นะคะ ไก่อร่อยมาก ไก่เด็ดจริง แอบไปขอหมูแดงจานข้างๆมานะคะ อยากรู้รสชาตินะ อร่อย ทานอิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ คือทานหมดเกลี้ยงเลยเพื่อนๆดูจากรูปได้เลยนะ แล้วตอนนี้นะคะกำลังจะมุ่งหน้าไป เอ็ม อาร์ ที นะคะ เพื่อที่จะไป Sinapore zoo นะคะ การเดินทางมาที่ zoo นะคะ ทุกคนก็ take เอ็ม อาร์ ที มาลงที่สถานี Springleaf นะ แล้วก็ออกทางออกที่ สาม นะคะ ต่อด้วย bus อีกนิดนึงนะคะ สาย หนึ่งสามแปด ค่ะ โบเดินเข้ามาในสวนสัตว์เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังงงๆว่าเดินยังไงนะ แต่เดี๋ยวจะถ่ายเป็นทีละจุดให้เพื่อนๆดูนะคะ เห็นในกล้องอะตรงเนี้ย ไม่ใช่กิ่งไม้ไม่ใช่อะไรนะเนี่ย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 มันคือน้องลิงตัวสีดำนะคะ ขึ้นไปดื้ออยู่ข้างบนนั้น จะว่าดื้อก็ไม่ได้นั่งสงบเลยนะ แล้วมีอีกตัวหนึ่งเนี่ยดื้อโหนไปโหนมา อยู่กันเป็นฝูงเลยนะคะ อยู่กันเยอะมาก เขาเรียกนกอะไรนะ นกอันเนี้ยค่ะ ที่แบบมันจะมีปากแบบคางแบบหย่อนๆน่ะ เดินไปไหนอ่ะ เราเดินไปไหนอ่ะ อ๋อ เดินมาให้ถ่ายค่ะเพื่อนๆ เป็นงานนะ เอาเอาอะไรคันคันคันหลัง อันนี้เป็น black spider monkey นะคะ ดูไกลๆนึกว่าแรคคูนนะคะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นลิงแบบชนิดหนึ่งอ่ะเพื่อนๆ นี่นี่นี่กินนี่ทางนี้ทางนี้ กินฟักทองอยู่นะ เฮ้ย ทำไมนอนแบบนี้อ่ะ เนี่ยเพื่อนๆ หลบไง ไม่อยากให้เห็นไง กลืน สมมติว่าเราจะไปดูช้างนะ เพื่อนๆป้ายเนี่ยมันก็จะลิงก์ไปว่าเออตรงนี้เป็นช้างนะเพราะมีหัวช้างที่แบบเป็นปูนปั้นนะเพื่อนๆน่ารักมากใส่ใจมาก พื้นที่ตรงนี้ที่อุรังอุตังอยู่นะคะ ใหญ่มากเพื่อนๆ แล้วก็จะเห็นตัวนี้นะ อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวโบกดโฟกัสนี่เห็นไหมคะ คือเขาอยู่กันแบบสบายเลยอ่ะเพื่อนๆคือใช้พื้นที่ได้แบบเต็มเลยนะคะ ดูไปดูมาก็เพลินดีนะ เวลาเห็นเขาแบบเหมือนเกานั่นเกานี่อะไรเงี้ย ตรงนี้เป็นโซนของแรดนะเพื่อนๆ คือตัวจริงเขาตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วตัวแน่นๆนะดูแล้วแบบน่าจะทำลายล้างได้สูงอะตลกไอ้นกพวกเนี้ยเพื่อนๆที่มันอยู่ใกล้ๆปากกับแรดอะคือไปแย่งเขากินอาหารเขาก็แบบพยายามปัดมันออกอะ ตรงนี้ใกล้ชิดมากๆเลยนะคะ คือแบบน้องๆก็น่าจะเห็นเราที่กระจกหรือเปล่าเดินมานะคะ หูอ่ะมันน่ารักมากเพื่อนหูมันกลมๆเหมือนมิกกี้เมาส์อ่ะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นโซนเสือชีต้าแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันนะอยู่ตรงไหน หาน้องไม่เจอเพื่อนๆ สงสัยน้องจะไม่ได้เข้าอยู่ในช่อง Boe Hope So นะคะ เพิ่งเคยเห็นน้องกวางมีลายแบบนี้เพื่อนๆ เป็นลายแบบเส้นพาดตั้งแต่อีกฝั่งยันอีกฝั่งมีหลายๆเส้นเลยนะคะ เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ตัวเมื่อกี้ meerkat นะเพื่อนๆนึกถึงเวลาที่เขาแบบกระโดดกระโดดกระโดดขึ้นมา สิงโตตัวใหญ่มาก เพื่อนๆเคยคิดไหมตอนเด็กๆอะโบคิดว่าแบบเฮ้ยทำไมเรามาดูสิงโตแบบเนี้ย คือทำไมเขาถึงไม่กระโดดออกมาหาเราเลยอะไรเงี้ย เออจริงๆอยากรู้คำตอบที่แบบแน่ชัดนะ อันนี้ก็เดาเอาว่าเออมันมีน้ำมีระยะอะไรที่เขาคิดว่าเสือเออสิงโตกระโดดไม่ได้ หรือยังไงหรือมีรั้วไฟฟ้าหรือยังไงคะเพื่อนๆ แต่ก็คือมันคือก็ไม่ได้กระโดดหรอกแต่แค่แบบสงสัยนะคะ ตรงนี้เขาก็มีบอกนะเพื่อนๆว่าแบบลิ้นของจีราฟเนี่ยยาวเท่าไหร่นะ ยาว ห้าสิบสาม เซนเลยนะคะ อุ้ยมันหยุ่ยๆเหมือนกันนะเพื่อนๆ ยาวมาก แล้วตรงนี้นะโบเดินมานะเจอเขากำลังกินข้าวพอดีเลย กินข้าวอะไรล่ะ กินใบไม้สำหรับโบเนี่ยถ้าเกิดว่าสวนสัตว์ที่ไหนเขามียีราฟมีแบบสิงโตอะไรอย่างเงี้ยโบรู้สึกว่าสำหรับโบนะมันจะรู้สึก grand ขึ้นระดับหนึ่งนะคะ นี่คิดเองนะ ตัวใหญ่มากนอนขดอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีตัวนูนด้วยนะหลับอยู่ ตัวใหญ่น่ากลัว ตัวนี้จริงๆน่ารักมากนะเพื่อนๆ คือดูแบบนี้ดูไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ แต่จริงๆเขาคือ crocodile นะคะ เป็น Chinese crocodile lizard นะคะ เพื่อนๆทายไม่ถูกแน่ว่าตัวนี้คือตัวอะไร เขาคือ Big Head Turtle นะคะ เขาคือเต่าเต่าหัวโตๆเลย แล้วก็กระดองตัวเล็กๆนะคะ อุ้ยทำเสมือนเลยอะโผล่มาจากดิน เหมือนมาก เหมือนหาทางออกไม่ได้ เราหัวแดงนะเราอะตัวนี้คือ Mexican lizard นะคะ น้องเป็นตระกูลกิ้งก่านะ ตรงนี้เป็นกบนะเพื่อนๆ แต่ว่าจะเป็นกบแบบมีสองสีนะคะ อันนี้เป็นแบบ golden นะ สีพวกนี้เป็น golden นะคะ แล้วก็สีเขียว สีเขียวอยู่ไหน โอ้ สีเขียวอยู่ตรงนู้น นี่ตัวนี้เป็นเขียวนะคะ ตัวนี้ เออมันน่ารักนะเนี่ย ทุกคนความมหัศจรรย์คือในกรงนี้นะคะ มีงูอยู่ แล้วก็อยู่กับกบ กบสีฟ้า เนี่ยกบสีฟ้า เขาคงเป็นสัตว์ที่ไม่กินกบหรือเปล่าคะ <laughs> ทุกคนเห็นตัวนี้ไหมคะ ตัวนี้ทำไมเหมือนเขามีหัวแบบด้านท้ายกับตรงหัว เขามีหัวสองหัวเหรอคะ ทุกคนค่ะตัวนี้คือ Komodo dragon นะคะ น้ำหนักเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบหกกิโลกรัมเลยนะ หนักมากโบเคยดูแบบรีวิวที่ไหนสักที่หนึ่งที่มันเป็นแบบดง Komodo dragon นะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะได้พาเพื่อนๆไปนะคะ
Charlie!
Hi, Charlie.
Charlie!
Charlie.
ทุกคนเนี่ยเรียกชื่อเขานะคะ เขาชื่อชาลีนะคะ อุลังอุตังนะเพื่อนๆน่ารักมาก
Hi, Charlie!
staff บอกว่าเขาอายุ สี่สิบสี่
Hello!
ปีแล้วนะคะเพื่อนๆดูหน้าเขาดี
Hello!
ทุกคนจระเข้ตัวใหญ่มาก นอนอ้าปากอยู่นะคะ ตอนแรกนึกว่ารูปปั้นเนี่ยใช่ป่ะเนี่ย แต่ใช่นะคะ เพราะเขาขยับลูกตานะคะ ตัวนี้เป็น salt water crocodile นะคะ เป็นแบบจระเข้น้ำเค็มนะคะเฮ้ยเหมือนแอบขยับแล้วนิดนึง โอ้ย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 เล่นน้ำ ตัวนี้เป็น American penguin นะคะ ตัวเล็กๆ จะมีสีประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้โบลองขึ้นบริการ tram ของเขาดูนะคะ ticket ที่เพื่อนๆซื้อมาตอนแรกนะ ก็จะรวม tram นะคะ ก็คือขึ้นฟรีนะคะ ไม่รู้ว่าแบบว่าการขึ้น tram นี่จะสนุกเหมือนเดินหรือเปล่านะคะ ยังไงลองดูนะ ตอนนี้โบอยู่ในโซนของช้างนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาที่เขาจะโชว์อ่ะเขาน่าจะเอาเก็บน้องช้างไปไว้ข้างในนะคะ ตรงนี้ก็เลยเป็นแค่สถานที่โชว์นะ ไม่มีน้องช้าง อ้าวเดินมาอีกหน่อยก็เจอช้างแล้วเพื่อนๆ น้องอยู่ตรงนี้นะคะ น้องทำอะไรอะคะ สั่นกระดิ่งขออาหารเหรอ เหมือนดูดดูดอาหารในกล่องอันนั้น ที่นี่ดีมากเลยนะ เขาจะมี staff ตามจุดนะ เพื่อนๆ ก็จะมีลิงแบบลิงดื้อจะอยู่แถวเนี้ยเขาจะมี staff เอาไว้คอยไล่ลิงนะคะ แต่มันมีลิงดื้อจริงๆเพื่อนๆตัวเล็กๆ แล้วก็แบบชอบมาแบบเล่นกับคน ไม่รู้เล่นหรือขออาหารหรืออะไร ชาเนี้ยอร่อยมากเลยนะคะ เป็นชาแบบ passion fruit อ่ะ อร่อยจริงๆ ลองซื้อมาทานนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ โบอยู่ในโซนของสัตว์ของออสเตรเลียนะคะ เมื่อกี้นะก็ไปดูจิงโจ้มาแล้วนะ แล้วตรงนี้นะคะจะเป็นน้องหันตูดอยู่นะคะ เป็นน้องแคนการูนะเพื่อนๆ โซนออสเตรเลียดีหน่อยนะคะเพื่อนๆ มีแอร์ไง เย็นๆดีมาก ฮิปโปโปเตมัส ฮิปโปโปเตมัส เกือบไม่เห็นแน่เพื่อนๆ นึกว่ามีแต่ความว่างเปล่า นอนอยู่ตรงนั้นในน้ำหลับอยู่ มาเจออีกตัวดำน้ำอยู่นะคะ มันก็น่ารักดีนะ ดูดีดูดีอ่ะเดินช้าๆ ขาหลังแบบเหมือนขาหมูอะ
One action.
ที่นี่คือสวนสัตว์กว้างมากๆเลยนะคะ จุดไหนโซนไหนเนี่ยต้องแอบดูเองนะ ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยพวกเสือสัตว์เนี่ย ทุกคนค่ะตัวนี้ชื่อบาบิลูซ่านะคะ ตอนแรกโบก็แบบมานั่งคิดว่า เอ๊ะทำไมเขาจะต้องเอาไม้อะไรมาดัดที่ปาก อ๋อไม่ใช่นะ มันคือแบบ เหมือนงวงของมันน่ะ เขี้ยวของมันน่ะ เออ อย่ากัดกันนะ รักกันนะ น่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียหรือเปล่าคะ เหมือนตัวหนึ่งแบบมีเขี้ยวอ่ะยาวๆ ตัวหนึ่งไม่มีโบก็ได้ไปดู zoo ข้างในมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่นี่นะเป็นสวนสัตว์ประจำชาติของสิงคโปร์นะคะ โบอยากแนะนำให้เพื่อนๆมามากเลยนะคะ เปิดยาวนานถึง ห้าสิบ กว่าปีแล้วนะ เขาจะรวบรวมสัตว์เนี่ย สี่พันสองร้อย ตัวเลยนะคะ มีหลายชนิดมาก มีเขตป่าร้อนชื้นเขตอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ มาคุยต่อบนรถนะเพื่อนๆ รถมาพอดีนะคะ ก็เดี๋ยวกำลังจะไป เอ็ม อาร์ ที นะคะ ที่นั่นนะเขาจัดข้างในเป็นเหมือนแบบสภาพสิ่งแวดล้อมเป็นเหมือนป่าจริงๆอ่ะเพื่อนๆ แล้วก็ข้างในอ่ะเป็นเหมือนเราอ่ะเดินในสวน แล้วก็เหมือนไปเดินไปเจอสัตว์เป็นจุดเป็นจุดตามที่เขาจัดไว้ เขาจัดไว้ทั้งหมดหลายโซนมากๆเลยนะ เพื่อนๆ ทั้งแบบว่าโซนของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำสัตว์เลื้อยคลานอะไรเงี้ย คือมีหลายชนิดจริงๆ ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวโบจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกเนี่ยเพื่อนๆติดตามนะ เพราะตอนนี้เวลายังเหลือนะคะ ตอนนี้มีเวลาเดินเล่นนะคะ เพื่อนๆโบก็นั่ง เอ็ม อาร์ ที นะมาลงที่สถานี Little India นะคะ ก็มาเดินดูตึกดูแบบวัฒนธรรมของที่นี่นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ย่าน Little India นะคะ ก็เป็นย่านที่แบบเป็นวัฒนธรรมของคนอินเดียนะเพื่อนๆ คือย่านเดียโบมาเดินนะมันมีสีสันมากเลยนะ ตึกอาคารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเขาทาสีแบบสีสันสดใสเลยอะ โบเดินมาเรื่อยๆนะคะ โบก็มาเจอวัดฮินดูนะ เพื่อนๆอยู่ในย่าน Little India เลยนะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวโบขึ้นป้ายให้ดูอีกทีนะว่าเขาชื่อวัดอะไรนะคะ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในกันนะคะ โบลองอ่านมาคร่าวๆนะคะ เขาบอกว่าวัดนี้นะสมัยก่อนตอนสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ เขาก็ได้มีผู้คนเนี่ยมาหลบภัยที่นี่กันเยอะมากๆเลย แล้วก็สวดมนต์ขอพรอ้อนวอนให้พระแม่กาลี แล้วก็เทพทั้งหลายเนี่ยช่วยคุ้มครองให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ทุกคนเห็นรูปปั้นที่อยู่ข้างบนไหมคะ รูปปั้นที่อยู่ข้างบนนะคะ เป็นเทพเจ้าฮินดูทั้งหลายนะ คือแบบสีสันน่ารักมากๆเลย เหมือนวัดที่เอ่อไชน่าทาวน์เห็นไหม มีแบบนี้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้โบก็เดินเล่นไปเรื่อยนะเพื่อนๆ เพราะว่าอาคารบ้านเรือนของเขาเนี่ยก็จะแบบเป็นซอกซอยแบบให้เราเดินแต่ละซอยซอยเล็ก ๆ มีหลาย ๆ ซอยนะคะ แล้วก็ในส่วนของบ้านเรือนเขาอ่ะก็จะตกแต่งไปในสไตล์ colonial นะคะ ที่ทาสีสันสดใสนะคะ เพื่อนๆเห็นผนังของตึกตรงนี้ไหมคะ เขาจะวาดลวดลายนะ เป็นลายนั้นลายนี้แล้วแต่อาคารนะคะ คือแบบทั่วถนนนะโบจะเห็นเขาวาดภาพลงไปแบบเพื่อให้แบบเป็นสีสันเยอะมากเลยนะคะ เพลงนะคะยังเป็นอินเดียเลยนะคะ จะให้เป็นเพลงไทยได้ยังไงนะ นี่มา Little India นะโบ ตอนนี้โบเดินเล่นมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆก็มาเจอห้างที่ชื่อว่ามุสตาฟาเซ็นเตอร์นะคะเดี๋ยวจะลองเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะถ้าใครเอากระเป๋าใบใหญ่ๆมาเขาให้มาฝากที่ตรงนี้ก่อนนะคะก่อนจะเข้าห้างนะเพื่อนๆแต่ว่าใบเล็กๆสะพายอะไรเงี้ยเอาเข้าได้นะคะเขาบอกว่าน้ำหอมถูกมากเดี๋ยวเราเดินไปดูน้ำหอมกันนะคะ มุสตาฟามันเหมือนเป็นโลตัสเป็นบิ๊กซีเป็นห้างอะไรใหญ่ๆที่มีของถูกๆแล้วขายสากกระเบือยันเรือรบอ่ะเพื่อนๆราคาบางอย่างของถูกจริงๆนะคะคือไม่ได้มีแต่คนอินเดียที่เยอะนะโบเจอคนไทยเยอะมากมันเหมือนเป็นสวรรค์ของคนไทยที่นี่เลยนะคะช้อปปิ้งมันแน่นอนมีทุกอย่างกาดีเนียนะเพื่อนๆก็เป็นขนมปังยอดฮิตที่คนไทยนะต้องแบกกลับนะคะเพราะว่าที่ไทยไม่มีแล้วนะคะกาดีเนียเห็นเขาบอกว่ามันเป็นของมาเลเซียหรือเปล่านะไม่แน่ใจแต่ว่าที่สิงคโปร์อ่ะถ้าใครมาก็ต้องซื้อนะคะที่ไทยมันไม่มีไง เดี๋ยวซื้อไปนะ โบออกมาจากมุสตาฟาเซ็นเตอร์แล้วนะคะเพื่อนๆที่นี่โบแนะนำให้ทุกคนต้องมาเลยจริงๆคือมันเป็นห้างที่ใหญ่มากๆเขามีแบบสามชั้นสี่ชั้นชั้นใต้ดินอะไรเงี้ยมีหมดเลยนะคะที่นี่เนี่ยของเยอะมากตอนแรกที่โบบอกเพื่อนว่ามันเหมือนบิ๊กซีโลตัสอะไรบ้านเราใช่ไหมคือขอ add ไปอีกนิดนึงคือเหมือนแบบเจ๊เล้งเหมือนดองกี้ใหญ่ๆอะไรเงี้ยคือของมันน่าซื้อหมดเลยนะคะเออจ่ายไปประมาณหนึ่งร้อยสิบสองสิงคโปร์ดอลลาร์นะคะสบายใจ ตอนนี้โบออกมาจาก เอ็ม อาร์ ที Bugis นะคะ โบกำลังจะเดินไปเรื่อยๆนะ ไปที่มัสยิดสุลต่านนะคะ แล้วก็จะไปเดินเล่นที่ Haji lane นะคะ เมื่อกี้นะคะโบไปถึงมัสยิดแล้วนะเพื่อนๆ คือปิด <laughs> ปิดนะคะโบมาเลยเวลาไปนิดนึง แต่เสียดายมากเลย เพราะว่าดูไกลๆยังสวยเลยนะคะ ด้วยที่เป็นแบบอาคารตัวตัวอาคารนะคะ สีขาวแล้วก็โดมข้างบนอ่ะเขาเป็นสีทองเพื่อนๆ คือดูอลังการมาก แล้วเขาบอกว่าอันนี้เป็นมัสยิดเก่าแก่มากๆเลยนะคะ ในสิงคโปร์นะคะ แล้วก็เหมือนกับในอาคารของเขาอ่ะมัสยิดของเขาอ่ะคือจุคนได้ถึง ห้าพัน คนเลยโบเลยอยากเข้าไปดูมาก แต่ว่ามาไม่ทันนะคะ ปิดแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะมาปลอบใจโดยการที่พาเพื่อนๆมาที่ Haji lane นะคะ เหมือนเป็นตรอกที่แบบศิลปะอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูแล้วก็ได้อธิบายไม่ถูก เดินมาเรื่อยๆเนี่ยจะรู้เลยว่าถนนตรงนี้เป็นถนนสาย street นะคะ ที่มีศิลปะเยอะแยะเลย แล้วก็มีบาร์มีร้านขายแบบอาหารขายไอติมขายอะไรเงี้ยเยอะมากนะคะ แล้ววัยรุ่นก็เยอะมากๆด้วยนะคะ อันนี้น่ากินมากเพื่อนๆ น่าจะสดชื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสั่งอันนี้กันนะคะ เป็นวันที่เสียใจมาก เมนูเมื่อกี้หมดจ้ะ เลยสั่งเป็นอันนี้นะคะเพื่อนๆ Mango Peach Gum Yogurt นะคะ เมื่อกี้เนี่ยจะสั่งอันนั้นนะแล้วหมดนะเดี๋ยวลองมาดูนะว่าอันเนี้ยอร่อยกว่าอันนั้นเปล่า อร่อยกว่าอันนั้นเลยล่ะ อันแรกจะสั่งอะไม่รู้ว่ารสชาติยังไงมันหมด อืม แก้วก็น่ารักนะ แก้วอย่าง art เลยเพื่อนๆ Bird Nest Drink ย่านนี้นี่เขาฮิตแบบทำไฟส่องที่พื้นเหรอเพื่อนๆส่วนใหญ่จะแบบมีไฟส่องที่พื้นเยอะเลยหลายร้านเลยนะคะโบว่ามันเหมาะกับแบบ hipster boy hipster girl มากๆเลยนะคะเพื่อนๆต้องลองมาเดินนะที่นี่นะคะ Haji lane นะคะ ข้างหน้าก็จะเริ่มเป็นแบบพวกบาร์แล้วนะคะ
Describe na lang kung saan tayo.
โบชอบการจ่ายตังของการคมนาคมขนส่งที่นี่มาก ๆ เลยนะคะ คือถ้าเพื่อนๆมีบัตรเครดิต หรือบัตร Travel Card แบบ YouTrip หรืออะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถเอาไปตืดแล้วแบบเข้าในรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ได้เลยนะคะ คือมันสะดวกมากๆ ตอนนี้โบก็กลับมาที่พักแล้วนะคะ ก็คือเอาของมาแพ็คเพิ่มนะเพื่อนๆ ที่มุสตาฟาเซ็นเตอร์เพื่อนๆโบซื้ออะไรบ้างนะคะ ก็จะมีกาเดเนียนะเพื่อนๆที่เล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ แบนแล้วแป๊บเดียวแบนเลยนะคะ แล้วก็มีขนมปังกาเดเนียที่เราจะแบบมาลองนะคะ แล้วก็ซื้อพวกแบบชานะเพื่อนๆเอาไปชงที่บ้านนะคะ แล้วก็มีน้ำหอมที่เล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ โบซื้อของเวอร์ซาเช่นะคะเขาก็มีโปรนะสองขวด ห้าสิบ สิงคโปร์ดอลลาร์นะคะ แล้วก็นอกนั้นก็ลองหยิบมาเพื่อนๆ คือมันจะเป็น Intensive Moisturizing Cream นะคะของฮิมาลายานะคะ ไม่แน่ใจที่ไทยมีหรือเปล่านะคะ แล้วก็ลองเนี่ยยาสีฟันนะคะของฮิมาลายาด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือแบบโรลออนของ Eternity นะคะ ราคาถูกมากนะคะ แล้วก็ตอนที่โบเดินกลับมานะคะ ก่อนที่จะเข้าโรงแรมนะ โบก็แวะที่นี่ค่ะเพื่อนๆ บีเชงเฮียงค่ะ เป็นหมูแผ่นนะคะ โบซื้อมาทั้งหมด สาม แพ็คนะเพื่อนๆ แพ็คหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ราคา ยี่สิบหกจุดสี่ สิงคโปร์ดอลลาร์นะคะ ก็คือพอคูณมาแล้วเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณแพ็คละ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะคะ คืออันเนี้ยแบบต้องซื้อเลยนะ อร่อยมากเลย แล้วก็ที่ร้านนะคะเขาก็แถมอันนี้มาอีกนะคะ เขาบอกว่าเป็น sausage นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับคลิปสิงคโปร์ของโบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Boe Hope So ด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย